สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่ หัดทำ YouTube นะคะ แชร์ทุกเทคนิคการทำช่อง YouTube เพื่อสร้างรายได้ในอนาคตค่ะ สำหรับวันนี้มีเทคนิคการทำหน้าปกแบบ ปรับสี เพิ่มจำนวน เพิ่มขนาด ให้คลิปของเราดูมีหน้าปกที่เยอะขึ้น ตัวอย่างที่นำมาทำวันนี้เป็นคลิปอาหารและคลิปกินนะคะ ซึ่งต้นฉบับจะเป็นต้มแซ่บขาไก่ที่มีจำนวนไก่ไม่มากนัก ใช้การตัดต่อเพิ่มจำนวนขาไก่ให้ดูแน่นในจาน ให้ดูน่ากินมากขึ้นนะคะ ปรับตกแต่งสีขึ้นให้สวยงามน่ากินโดยเฉพาะคลิปเกี่ยวกับอาหารหน้าปกต้องโดดเด่นนะคะ ข้อควรระวังก็คือสีที่ปรับต้องไม่เพี้ยนเกินความเป็นจริงค่ะ เทคนิคที่ได้ในวันนี้ทำมาจากโปรแกรม PicsArt ค่ะ
Midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
เรามาเริ่มด้วยการเปิดโปรแกรม PicsArt ขึ้นมาเลยนะคะ ส่วนใครก็ตามที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกหรือยังไม่มีนะคะ เราจะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะ การสร้างเครือข่ายของคุณลงทะเบียนใช้ฟรีได้นะคะ แต่ส่วนตัววันเองใช้แบบจ่ายเงินในตอนนี้ก็คือประมาณ 550 บาทต่อ 1 เดือนค่ะ ต่อ 1 ปีค่ะ เพราะว่าเป็นการใช้งานที่คุ้มมากนะคะ ก็เลยตัดสินใจจ่ายค่ะ ตอนนี้นะคะ เมื่อเราได้โปรแกรมแล้ว เราก็จะกดเริ่มต้นการใช้งานที่สัญลักษณ์บวกด้านล่างค่ะ เลือกภาพพื้นหลังนะคะ เริ่มต้นจากฉากหลังก่อนค่ะ โดยการเลือกจากภาพพื้นหลัง สีล้วนสีอะไรก็ได้นะคะ เมื่อเรากดเข้ามาสีพื้นฐานจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ให้เราเลือกเครื่องมือจากด้านล่าง เลือกตัดรูปภาพค่ะ เสร็จแล้วเลือกไซส์ YouTube จากด้านล่างนะคะ แล้วเลือกนำไปใช้ค่ะ ด้านบนขวามือนะคะ เราก็จะได้กรอบเท่ากับปกคลิป YouTube ค่ะ สำหรับช่องที่จะทำตัวอย่างวันนี้นะคะ เป็นช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ด เป็นช่องอาหาร ตัววันเองจะสร้างเฟรมปกช่องเอาไว้เยอะมากเลยนะคะ เรากดไปที่เพิ่มภาพถ่ายค่ะ กดไปที่เฟรมภาพที่เราทำเอาไว้เป็นฉากหลังของคลิปอาหารนะคะ ตอนนี้อยู่ในอัลบั้มรูปภาพทั้งหมดของช่อง ครัวบ้านนาเมนูเด็ดสมมุตินะคะว่าเลือกใช้รูปนี้ค่ะ เสร็จแล้วกดเพิ่มนะคะ รูปนี้จะกลายเป็นฉากหลังเท่านั้นนะคะ ขยายให้เท่ากับพื้นที่กรอบที่เราได้มานะคะ เสร็จแล้วเราจะไปเลือกจานเมนูอาหารที่อยู่ในตัวอย่างก็คือต้มแซ่บขาไก่ค่ะ เราไปดูรูปต้นฉบับก่อนนะคะ รูปต้นฉบับก็คือเทคนิคการทำรูปกิน เราจะต้องกินทีเดียวให้หมดค่ะ กินทีเดียวให้หมดจาน ตัววันเองเป็นคนกินไม่เก่ง แต่กำลังต้องการจะศึกษา ASMR เสียงกินนะคะ ก็เลยเริ่มต้นกินแค่นี้ค่ะ ขาไก่ 6 ขานะคะ กดเลือกคำว่าลบภาพพื้นหลัง เราจะเหลือแต่รูปจานอาหารนะคะ แบบนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆขาไก่ 6 ขา มันดูไม่ค่อยน่ากินนั่นเองนะคะ มันดูไม่เร้าใจค่ะ ดูไม่กระตุ้นจูงใจแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราขยายพื้นที่ของจานให้ใหญ่เท่ากับบริเวณที่เราต้องการนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะเห็นว่าภาพต้นฉบับมันมีขาไก่แค่ 6 ขาแบบนี้ค่ะ เรียกว่ามันจูงใจด้วยภาพปกคลิปไม่ได้นะคะ เราจะทำการตัดต่อขาไก่มาเพิ่มในจานนี้ เราเข้าไปที่เลือกภาพถ่ายค่ะ เวลาที่เราถ่ายรูปไว้ทำปกนะคะ ขอให้ทุกคนเน้นการถ่ายรูปหลายๆมุมเพื่อการตัดต่อในอนาคต วันใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone จะเลือกใช้วิธีการถ่ายรูปหน้าปกจากถ่ายภาพบุคคลนะคะ หรือ Portrait นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะได้รูปสำหรับเอามาตัดต่ออยู่ 2 รูปนะคะ เลือกรูปที่เราถ่ายไว้ก็คือให้เห็นขาไก่ชัดๆ เอาไว้มาตัดต่อนะคะ รูปที่ 1 เป็นรูปนี้นะคะที่มีกรอบและเคลื่อนไหวอยู่หน้าจอ ให้เราเลือกขยายไซส์ให้เท่ากับไซส์ขาไก่ด้านหลังนะคะ มันจะได้ไม่หลอกตาค่ะ เสร็จแล้วมาจัดวางในพื้นที่ที่มันไม่มีขาไก่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้กดเลือกยางลบจากเมนูคำสั่งด้านบน การลบด้วยเครื่องมือตัวนี้นะคะ เราจะได้ภาพที่มันเป็นเงาด้านหลังนะคะ ก็คือมันจะไปซ้อนกับภาพด้านหลังได้อย่างชัดเจนมากค่ะ ด้วยการใช้ยางลบตัวนี้นะคะ ซึ่งการใช้ยางลบในโปรแกรม PicsArt จะมีอยู่ 3 รูปแบบ เดี๋ยวจะวางไว้ให้ดูท้ายคลิปนะคะ ว่าเราจะเลือกใช้เครื่องมือยางลบตัวไหนเหมาะกับการตัดต่อรูปแบบไหนนะคะ ซึ่งทำคลิปไว้ให้ดูแล้วค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ ตัดต่อคลิปผ่าน iPad ค่ะ ซึ่งมันจะใหญ่แล้วก็ลบรูปได้ง่าย นะคะ ซึ่งวิธีการที่ทำให้ดูตอนนี้เราสามารถทำในมือถือได้เช่นกันนะคะ ก็ลากมือลบได้เลยค่ะสำหรับคนที่มีเพียงมือถือนะคะ โปรแกรม PicsArt เป็นโปรแกรมตัดต่อคลิป ตัดต่อปกคลิปผ่านมือถือได้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเราก็มาลบรูป ที่เราเลือกมาซ้อนทำให้ขาไก่มันดูมีจำนวนเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ดูน่ากินมากขึ้นนะคะ ตอนนี้เราจะเห็นว่ารูปที่ 2 ของเรามันไปทับรูปที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเราก็ ทำการ เลื่อนรูปที่ 2 ออกมาให้มันห่างจากขาไก่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดเครื่องมือถูกขวามือด้านบนเพื่อที่เราจะได้เลื่อนได้นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดยางลบอีกหนึ่งครั้งค่ะ ลบพื้นที่เพื่อจะให้เห็นขาไก่ด้านหลังตรงนี้ ซึ่งมันก็สวยแล้วก็ชัดอยู่แล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเราเลือกใช้สัญลักษณ์ยางลบตัวนี้นะคะ เราเรียกว่าเป็นยางลบที่ลบเนียนนะคะ พยายามเก็บขอบให้มันอยู่ในขอบจานค่ะ ส่วนอันนี้มันเกินจานออกมาตรงขาไก่ด้านซ้ายมือก็คือไม่ขี้เหร่นะคะ เรียกว่ายังเนียนอยู่จ้า เสร็จแล้วนะคะ เรามาคลิกรูปที่ 2 ที่เราต้องการจะตัดต่อขาไก่ขานี้นะคะ เอามาอยู่ตรงนี้มุมนี้นะคะทำการพลิกหมุนหามุมที่สวยงามค่ะ แล้วก็เอาขาไก่มาวางนะคะ เสร็จแล้วกดยางลบเหมือนเดิมค่ะ แล้วลบพื้นที่ที่เราไม่ต้องการนะคะ ลบให้มันอยู่ในขอบจานด้านหลังนะคะ เทคนิคการทำเมนูอาหารหรือคลิปกินนะคะ เราจะต้องมีจานในปากกว้างแบบนี้ค่ะสำหรับใส่น้ำซุปก็ได้ แล้วก็สามารถใส่ ที่ไม่เป็นน้ำซุปก็ได้ประมาณนั้นนะคะ เรียกว่าใช้งานได้หลายส่วนค่ะ นี่นะคะ เราต้องการขานี้นะคะ อวบสวยค่ะ และดูน่ากินประมาณนั้นนะคะ เราก็ทำการลบเงาของขาไก่ออกของภาพด้านภาพนี้ออกนะคะ ให้มันไปฝังเนียนๆอยู่ในด้านล่างนะคะ กดเครื่องมือถูกเมื่อเราลบเสร็จแล้วนะคะ แล้วจัดวางรูปในตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ ถ้าอยากให้มันใหญ่ขึ้นก็ขยายรูปนะคะ แล้วก็กดยางลบอีกหนึ่งครั้ง เช็ครอยลบที่มันไม่เนียนนะคะ นี่นะคะ มันอยู่ที่การวางมือลบนะคะ ถ้าเส้นยางลบมันใหญ่ไป คลิกที่ยางลบด้านล่าง แล้วปรับคำว่าขนาดให้เล็กลงค่ะ เพื่อที่เราจะได้เก็บตามในซอกที่มันเล็กๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ตรงซอกขาไก่นะคะ นะคะ ให้มันเนียนขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราต้องการอีกหนึ่งรูปขึ้นมาซ้อนพื้นที่ด้านบนที่มันว่างค่ะ คลิกที่รูปแรกที่เราตัดต่อ แล้วกด layer ด้านบน กดคำว่าทำสำเนา เราจะมีรูปขาไก่อันนี้ 2 รูปนะคะ เอามาซ้อนเป็นขาไก่ เต็มจานแบบนี้ค่ะ กดยางลบ ลบพื้นที่ที่เราไม่ต้องการนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กด layer ด้านบนเลื่อนรูปนี้ไปลงไปอยู่ใต้ขาไก่รูปแรกค่ะ กดรูปแรกนะคะ ที่เป็นขาไก่อันเดียวแล้วเราจะเห็นรอยลบที่เราลบไม่เนียนนะคะ เราก็คลิกลบอีกหนึ่งครั้งค่ะ ตรงขอบนะคะ เราก็จัดวางในตำแหน่งที่ให้มันเห็นเต็มจาน พอเราเลื่อนนิดนึงเราจะเห็นรอยเงาที่เราลบไม่ทั่วนะคะ เราก็กดยางลบ เราก็เก็บเงาค่ะทุกคน เก็บขอบของรูปที่เราลบไม่เนียนนะคะ ใช้นิ้ววางแล้วก็ลบได้เลยค่ะ สำหรับคนที่มีงบประมาณและกำลังมองหาเครื่องมือการทำช่อง YouTube ดีๆนะคะ ก็แนะนำการใช้ iPad ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดเครื่องมือถูกค่ะ นี่คือคลิปที่เราต้องการนะคะ เราจะเห็นว่าด้านบนมีพื้นที่ขาไก่ว่าง เราคลิกที่รูปที่เรามีหลายขานะคะทุกคน แล้วทำ layer อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทำสำเนาค่ะ แล้วก็เอามาวางในพื้นที่ที่มันโล่งๆตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ลองปรับขนาดดูนะคะ แต่ว่าขนาดต้องเนียน ใกล้เคียงกับรูปอื่นด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดยางลบค่ะ ลบพื้นที่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถกด layer ลบเลื่อนรูปนี้ลงไปอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ขาไก่เต็มจานค่ะทุกคน มันก็จะทำให้คลิปของเราดูน่ากินเพิ่มขึ้น แล้วก็เห็นขาไก่ขาวอวบมากกว่าต้นฉบับ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำการกดบันทึกรูปนี้เอาไว้ค่ะ เพราะว่าเราตัดต่อจากรูปหลายรูป ป้องกันการแก้ไขรูปภาพนะคะ เสร็จแล้วเรากดเปิด เพิ่มภาพถ่ายรูปที่เราตัดต่อจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นรูปที่เป็นรูปเดียวแบบนี้นะคะ เป็นการแชร์เทคนิคการตัดต่อปกคลิป เพราะว่าวันเองก็เคย ตัดแต่งแล้วพลาดนะคะ ทำให้รูปต้นฉบับที่เราทำไว้เสียหาย แล้วก็ใช้แบบนี้ค่ะ เพื่อการปรับสีและแสงเพิ่มได้ง่ายขึ้นนะคะ เสร็จแล้วให้เลือกสัญลักษณ์คำว่าสี เมนูคำสั่งสีด้านล่างนะคะ ปรับแต่งสีทีละตัวให้ขาไก่มีความ ชัดเจนและดูน่ากินขึ้นนะคะ เราเลือกกด ทีละเมนูแล้วก็เลือกคำสั่งการปรับสีได้เลยนะคะ อันนี้คือการปรับสีที่เป็นธรรมชาติแต่ให้มีความชัดเจนขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ลองปรับไปนะคะ เทคนิคการทำคลิปอาหารก็คือสีต้องไม่เพี้ยนจากความเป็นจริงนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ได้ ต้มแซ่บที่ตีนไก่เต็มชามแบบนี้ก็จะดูน่ากินเพิ่มขึ้นนะคะ นี่คือเทคนิคการจัดทำปกคลิป นี่คือการปรับแต่งสีด้วยสัญลักษณ์ด้วยเครื่องมือคำสั่งสี เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดนำไปใช้ค่ะ แล้วกด บันทึกรูปนี้เอาไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะพาไปดูเมนูคำสั่งเกี่ยวกับสีอีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอเลือกรูปต้นฉบับก่อนนะคะ รูปต้นฉบับคลิกไปที่ภาพถ่าย แล้วก็เลือกรูปแรกที่เราตัดต่อนะคะ อันนี้คือสีที่ได้จากกล้องถ่ายรูปนะคะ ของ iPhone จะได้สีแบบนี้ก็เรียกว่าสวยค่ะ แต่เราก็ปกคลิปนะคะ จะต้องให้ความสำคัญในการตัดต่อ แล้วก็ต้องสวยให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้ก่อนที่เราจะทำปกคลิปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พาไปดูเมนูการแต่งสีของ PicsArt อีกแบบหนึ่งคือการเลือกเมนูคำสั่ง Effect ค่ะ และเลือกคำว่าเรียบง่ายค่ะ เราจะเห็นเอฟเฟกต์สีการแต่งรูปคลิกดูทีละตัวนะคะ แบบนี้คือคลิกครั้งเดียวแล้วเราได้สีเลยตามที่เขาปรับให้ตามฟิลเตอร์ต่างๆนะคะ โปรแกรมที่ตัดแต่งสีได้เนียนเป็นธรรมชาติก็คือตัวสุดท้ายเลยค่ะ ความอิ่มตัวแบบนี้นะคะ เราสามารถคลิกที่ความอิ่มตัว เราสามารถปรับสีเพิ่มได้ตามเลเวลแบบนี้ได้นะคะ เราก็ลองปรับเพิ่มถ้าเราต้องการแบบนี้นะคะ สีแบบนี้คือเราไม่ต้องไปคลิกปรับทีละสี แต่เราก็จะได้สีของอาหารที่สวยสดน่ากินเช่นเดียวกัน กดคำว่านำไปใช้เมื่อเราได้สีที่เราต้องการ เสร็จแล้วกดบันทึกจากสัญลักษณ์บันทึกด้านบนตรงกลางรูปภาพนะคะ เท่านี้ค่ะ เราก็จะได้รูป 3 รูปหลังการตกแต่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในอัลบั้มรูปอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเปิดรูปล่าสุดที่เราตกแต่งให้ทุกคนทุกท่านชมนะคะ นี่คือรูปหลังจากเราตัดต่อนะคะ เพิ่มปริมาณขาไก่ให้มากขึ้น รูปที่ 2 ปรับแต่งสีด้วยฟังก์ชันสีนะคะ รูปที่ 3 ปรับแต่งสีด้วยฟิลเตอร์การปรับแต่งเอฟเฟกต์สีนั่นเองค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือรูปตัดต่อปกคลิป YouTube ที่เพิ่มปริมาณให้ดูน่ากิน เหมาะสมกับช่องไหนก็เอาวิธีการนี้ไปใช้ได้นะคะ การตัดต่อด้วยโปรแกรม PicsArt ค่ะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าเทคนิคการตัดต่อปกคลิปแบบเพิ่มจำนวนอาหารบนจานให้แน่นขึ้น ตัดต่อปรับสีจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ หัดทำ YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ อย่าลืมดูเครื่องมือการใช้ยางลบในโปรแกรม PicsArt ท้ายคลิปนี้ค่ะ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ
Don't leave me here high and dry. Oh, oh, oh.
Oh, oh, oh.